ถามตรงนี้ก็ได้ค่ะ สองคนนี้ก็จะได้รู้เรื่องทีเดียวเลย
อืม
เป็นไรพี่
เดี๋ยวจำเยอะ
เอียงเอียงคอแบบนี้ปวดคอเหรอคะ
ก็นิดนึงอะนะ
ไม่ได
เดี๋ยวไปตรงนู้นหน่อ้ยมีเรื่องจะคุยด้วย แกมันไม่รู้เรื่องตามไม่มา
อะไรจะรู้ไงไม่ โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยพี่โจ๊กมันเจ็บ โอ๊ย นี่พี่ต้องการอะไรคะเนี่ย จะด่าอะไรจะดุอะไรฝ้ายอีกเนี่ย
ฉันเคยดุแกอะไรไง
ดิจิขยันจังเลยลูก
ก็นี่ไง
ทำไม อะไร ถูบ้านกวาดบ้าน ระวัง
นี่สิเก่งที่สุด
อืม
ดิจิจะน่าดู
อืม อืม
ใช่
อืม
ค่ะ ตุ๊กตุ๊กตาตุ๊กอันนั้นทำไมหมึกมาก็เหนียว
เหนื่อยยัง ดิจิครับ ลื้ออีกแล้ว กวาดแล้วก็ลื้อ ดิจิ ดิจิครับ ดิจิ ดิจิมอน คนอะไรอ่ะ
เราทำไมไม่มีเสียงอะ
ฮะ
ทำไมไม่มีเสียง
คนอะไรลูก
แอนดูในโทรทัศน์อยู่
แนนปิด จีครับ เจ๊ บายบายจิ
พี่จะดู
ส่งจุ๊บด้วย เอามือไปไหนละมือ
ไป
เร็ว สวัสดีครับ อดิจิอ่านหนังสือกันนะครับ เดี๋ยวมาเตื่อยใหม่ เมื่อยแล้ว แล้วก็ลืมใหม่ อืม บ๊ายบาย